สวัสดีจ้ะ วันนี้หมอกลง ไปเรียนเองไปอบรมเอง เพราะว่าเป็นห่วงพ่อไหย่ถ้าเราไปส่งเดี๋ยวมันแนมถนนบ่ชัด ยานเกิดอันตรายเห็นบ่นี่เก้าโมงกว่าล่ะ หมอกยังลงมืดอยู่ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันไปรถเมล์ไปรถเมล์เองบ่ต้องยาก ถ้ามีเงินในบัตรบ่ล่ะว่าซั่นว่าฉันคิดว่ามันเหลืออยู่ดอกร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวฉันจ่ายเสร็จแล้วก็ถ้ามันบ่พอเดี๋ยวฉันย่างเข้าไปหม้องอบรมเขาจะซื้อเพิ่มว่าซั่นมีเงินสดอยู่บ่เพิ่น <laughs> บ่บ่มีเงินสดหมดแล้วซั่นเพิ่นก็เลยให้มาสามร้อยเงินสดน่ะเอาไปติดโตเพราะเพิ่นฮู้ว่าแม่น้อยมักไปซื้อผักร้านแขก ถ้าน้อยถ้าแม่น้อยจ่ายเงินสดน่ะมันได้ถูกจังซี่นะก็เลยว่าเอาแล้วเธอสิซื้อของอยู่ร้านแขกกันไงเธอก็จ่ายบัตรไง เธอก็บ่ได้ส่วนลดไงเออบ่ได้ส่วนลดก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะเพราะฉันบ่มีเงินสดว่าซั่นเงินสดฉันเบิด เพิ่นก็เลยให้แม่น้อยมาสามร้อยเพราะว่าปกติพ่อใหญ่สิบ่ค่อยมีเงินสดติดบ้านนะคะ เต็มที่บ่เกินสามสี่ร้อยในกระเป๋าแล้วสิเอามาไว้ที่กระเป๋าซื่อๆเพราะว่าส่วนมากไปใส่ก็จ่ายบัตรแม่นบ่ล่ะว่าบ่ค่อยได้ซื้อของเงินสดจักเทื่อดอกมีแต่เอามาไว้กันเมียพลาด แบบเพื่อเมียฉุกเฉินจังซี่นะแม่น้อยน่ะบ่เคยกดเงินสดหรอก ไอ้ที่มีเงินสดก็คือเงินพ่อใหญ่เอามาให้ คือตอนที่เงินค่าเฮ็ดแขวแล้วก็เงินเฮ็ดบุญให้ปังปอนแม่น้อยก็ทยอยเอามาใส่ใกล้สิหมดแล้วล่ะเพราะว่าถ้าแม่น้อยพกเงินสดไปเมืองไทยก็ลำบากคือเก่าแม่น้อยก็เลยเอาเงินในบัญชีเก็บไว้แล้วเอาเงินสดออกมาใส่แทนเนาะเพราะมันก็เงินเฮาคือเก่าหั่นนะถ้าหน้าฮ้อนนี่สิมีเงินสดจากแม่ปูเพราะแม่ปูเก็บเห็ดแล้วแม่น้อยสั่งของแล้วแม่ปูให้สั่งเพื่อจังสิแต่จะมีเงินสดจากตรงนั้นนะคะ แบบเอาไว้ฉุกเฉินบางเทื่อไปล่างมองมันกะใส่เงินสดมันถือกลัวจังซี่นะอากาศมันปิดพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้ซื้อไข่เพราะแม่น้อยซื้อไข่มาอาทิตย์ที่แล้วยังบ่หมด <coughs> ยังเหลืออยู่สิบแปดลูกพ่อใหญ่เลยว่าบ่ต้องซื้อก็เลยว่าเออฉันบ่ซื้อดอกเพราะบ่มีของเก็บ ตู้ฉันก็เต็มตู้เธอก็เต็มให้ซื้อแต่ผักกันแหละ รอรถเมล์มาจ้าโอ้ยมาฮอดกะ หิวข้าวทีละ ซื้อกุ้ง กุ้งลายเสือมา <coughs> ไว้กินวันศุกร์ ซื้อองุ่น องุ่น เดี๋ยวสิได้ล้าง บ่ล้างบ่ได้พ่อใหญ่แล้วสิกินเลยนะ อยากกินผัดหมี่พี่น้องผัดหมี่แบบ บ้านนอกเฮาหน้าโรงเรียน โห้ยบักพริกป่นบีบบักนาวเนาะ ซื้อเครื่องมาแล้วสิให้กินเดี๋ยวนี้ล่ะ นี่นี่นี่ ซื้อถั่วงอกจากอดีตลูกสะใภ้พ่อใหญ่ ลูกไผ่เก่าแล้ว ได้มาเท่านี้ละเดี๋ยว เก็บของก่อนเดี๋ยวจะผัดหมี่โบราณแล้วหิวข้าวมาก เก็บไปก่อนมันสุกค่อยเอาออก ว่าสิกินผัดหมี่ ผู้ลางคนก็ดิสเบรกข่อยแล้ว มันในอากาศ แส่เสร็จแล้วว่าสิผัด ผู้ลางคนบ่มีหมู่กินกาแฟฮะกินกาแฟก่อนค่อยกินผัดเส้นทีหลัง
Så blir blött.
อืม กินในกาแฟนี่แหละเพราะว่าว่าจะกินผัดหมี่ยังไม่ได้กิน นางว่าได้กินอาหารเช้านางถามเมียบ่ได้ เมียก็อยากกินผัดหมี่กับข้าวก็มีอยู่ข้าวก็มีอยู่หั้นบ่อยากก็เลยเอาผลไม้ แพรอนปะปะ <coughs> ได้ยอฮอเรียน อีโพเซอินเตอร์เรียนเรียนบ่ระฮาลวาเพิส บอกเพิ่นว่าทำความสะอาดไว้ให้แล้วนี่ แช่เส้นไว้ กินกาแฟเป็นหมู่เราก่อนพักยกก่อน เช้ามีแห้งก่อน เดี๋ยวค่อยกิน หมู่แม่น้อยอันอบรมนำกันเมื่อกี้นี่คุยกันเรื่องอันนี้แม่น้อยเลยว่าเอาบ่ล่ะเดี๋ยวสิแบ่งให้ราคาเดิมล่ะซื้อมาเท่าใดค่าส่งเท่าใดก็เท่านั้นล่ะ ก็เลยให้พ่อใหญ่เอาไปส่งให้เมื่อกี้ตอนไปรับแม่น้อยสองกระป๋องเพราะว่าแม่น้อยซื้อแพ็ค ซื้อแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งมีสองกระป๋องเนาะแม่น้อยซื้อสองแพ็ค ก็เลยแบ่งให้หมู่ไป <coughs> พอเจ้าของมันสั่งง่ายอยู่แล้ว ป้าดหิวข้าวแต่ว่าอันเบาหวานก็สิขึ้นเด้แต่ว่าเพิ่นว่ากินนำข่อยว่าคัดกับอัน อาหารเช้ามันเลยบ่บ่ ข้าวแม่น้อยก็มีกับข้าวแม่น้อยก็มีแค่อุ่นแต่ว่าอยากกินผัดหมี่เก็บท้องไว้ อืม อึงตะโหด
Nej.
ก็สิหิวเนาะถามเนี่ย อืม อืม
Ja, jag kan smaka igen.
Det är bättre.
Mm. Det är bra.
Mm. Inte som första dag soppa. Måste lämna två tre dagar ungefär. ซื้อมาใหม่มันจะแข็ง เอาไว้สองสามมื้อกำลังแซ่บแต่แม่น้อยมักแบบแข็งๆอืม มารอกาแฟ ไข่เพิ่นต้มอยู่พันสุก
Vill du ha kaffe nu?
อ๋อเจ้าคันท่อ อ่านแม่ทาดนเอากาแฟเลยว่า อยู่คุกก็เอ็กพอแวกอะไร
Ja, det, men det dröjer en liten stund.
เดี๋ยวได้เก็บ เพิ่นทาไข่ก่อน เห็นหน้าเมีย เมียหิวข้าวจนเสียงเพี้ยนเลย ว่าแม่น้อยซื้ออาหารนก ซื้อมาแจกนกมา นกจังไหนล่ะอยากกิน อยากแทะ ซื้อมาให้นกสิพ่อมา โทรมาบอกว่าให้เอาอันไดเอทให้ข่อยสองกระป๋องแน่สวดสิเว้ากันฮู้เรื่องจนกูสูน อันที่ฉันกินยามเช้าสองสองอย่างน่ะเห็นบ่ข้างไมโครเวฟ แต่บ่แม่นแบบเป็นซองบ่แม่นผักขมได้อีกอันนึงอ๋อเพิ่นว่า นั่นล่ะแบบนั้นล่ะจะอ่านเบิ่งคำว่าดีท็อกอ่านออกบ่ อ่านออก ไปเบิ่งอยู่หม้องโต๊ะยาข่อยนั่นอยู่โต๊ะปลายเตียงนอนน่ะมันสิมีอยู่สามกระป๋องหยิบมาให้แน่สองกระป๋องโมข่อยอยากลองโอเคว่าซั่น ความน่ารักของนางยามนั้นก็กัดกัดนี่มายองมาแยงเป็นลูกคาเฟ่เนาะ อะไรเป็นตาเอก
Nej, ägg. Ja.
ทุนซ้ำฟ้า
Ja.
มันบางหลายจนมันหยิบบ่ได้ <laughs> ทุน
Tunn.
อืม อันดีท็อกซ์ใส่กาแฟหอมๆพี่น้อง อืม
Du vill ha?
แหน่ Vill inte ha jag har päron.
Mm.
อืม Klart.
Ja, inte klart.
ต้องเอามาแช่น้ำเย็นอีกยังบ่ได้กินดอก ไข่ก็ต้องจับเวลา น้ำก็ต้องตวง ถามว่าคือบ่กินซั่นน่ะข้อยไปโรงเรียน บ่กิน ถ้าเจ้ามาจั่งกินเพิ่นว่ามีหมู่กินกาแฟ ข้อยกินกาแฟแต่ข้อยบ่ได้กินอาหารเช้านำก็สร้างว่าซั่นมีหมู่คุย โอ้ ขนาดมื้อเช้าบ่ได้ให้ไปส่งเดะ Snö kommer med eller radio säger jag, har du hört det?
Nej, jag har inte. Vad jag hörde väl igår.
อืม
Jo, det är väl. Kan komma mer.
อ๋อ หิมะก็มันสิมาอีกอยู่แล้วล่ะมันทันได้หมด
Det var lite. Ja, det var svårt att säga, men det låg
อืม
lågtryck över Atlanten som skulle vindla in här.
อ๋อ
Nu är det ju vilken bana de tar va. Det är inte säkert att det kommer hit.
แช่ไข่ก่อน